จิ๋มเนี่ยมีกลิ่นเหม็นค่ะคุณหมอ มันเป็นไปได้ไหมที่จะมีขนเพชรติดค้างอยู่ในช่องคลอดค่ะ
หลายคนมีขนเพชรอยู่ในช่องคลอด
อยู่ติดค้าง
ไม่มีกลิ่น
คือหลังมีเพศสัมพันธ์กับแฟนเนี่ยค่ะคุณหมอ ทีนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าหลังจากนั้นไปสัก สองสาม วันเนี่ยค่ะ มันมีกลิ่นแล้วก็มีตกขาว ซึ่งเขาอะสงสัยว่า เอ๊ะ มันเป็นไปได้ไหมที่จะมีขนเพชรของฝ่ายชายหรือว่าของตัวเองเนี่ยแหละ มันติดเข้าไปข้างในช่องคลอด ทำให้มันมีกลิ่นแบบนี้ แล้วก็มีตกขาวด้วย คือเขาล้วงหาไม่เจอนะคะ ที่สันนิษฐานแบบนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าครั้งหนึ่งเคยทำถุงยางอนามัยเนี่ยค่ะหลุดเข้าไปในช่องคลอด แล้วก็กว่าจะรู้กว่าจะหาออกมาได้เนี่ยคือต้องใช้เวลามันก็จะมีกลิ่นแล้วก็ตกขาวแบบเนี้ย
ก็แสดงว่ามีประสบการณ์นะคะ จริงๆแล้วช่องคลอดตกขาวมีกลิ่นเนี่ยเป็นไปได้
อืม
สองสาม อย่างเลยนะคะ อย่างที่หนึ่งก็คือเป็นการอักเสบติดเชื้อ ซึ่งเจอบ่อยนะคะ คือแบคทีเรียตัวร้ายเพิ่มจำนวน อ้าว มีแบคทีเรียตัวร้ายแล้วมีตัวดีด้วยไหม
ค่ะ
มีค่ะ ก็คือในช่องคลอดเรานี่ก็จะมีแลคโตบาซิไลซึ่งเป็นแบคทีเรียตัวดีนะคะ มันขับถ่ายกรดออกมา ควบคุมการเจริญของแบคทีเรียตัวร้าย ซึ่งมีหลายชนิดทีเดียว รวมถึง ตัวยีสต์นะคะ หรือว่าเชื้อรา ซึ่งก็เป็นตัวร้ายตัวหนึ่งนะคะ ดังนั้นปกติถ้าเรามีตัวดีควบคุมตัวร้าย ตัวร้ายก็จะไม่เพิ่มขึ้น พอตัวร้ายเพิ่มขึ้นเกิดอะไรขึ้น ตัวร้ายนี่ทำให้ช่องคลอดเป็นด่าง ตัวดีทำให้ช่องคลอดเป็นกรดนะคะ ก็จะส่งกลิ่น กลิ่นมันเป็น fishy odor หรือกลิ่นเหมือนปลาตาก
อืม
ปลาล้า ปลาเค็ม ปลา ปลาเน่า หรือน้ำปลาหกราดนะคะ
ค่ะ ๆ
นั่นหนึ่งก็คือมีกลิ่นช่องคลอดเกิดจากช่องคลอดอักเสบ เจอ เจอบ่อยเลยนะคะ ถ้าในวัยบางวัย เช่นนิสิตนักศึกษาเนี่ยนะคะ ที่มีเจริญพันธุ์นะคะ ก็อาจจะเจอถึง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะคะ อันที่สอง มีของแปลกปลอมเข้าไปในช่องคลอด อันนี้ก็เจอค่ะนะคะ เจอแต่ว่าไม่ได้เจอบ่อยนักนะคะ ของแปลกปลอมในช่องคลอด เช่นถุงยางอนามัย อีกอันนึงก็คือ
อืม
อ่า หนังสติ๊ก
หนังสหนังมัดแม็กเหรอคะ?
โอ้ หนังสติ๊กนี่ ใช่ใช่หนังสติ๊กเนี่ย
อ๋อ
ฝ่ายชายทำเป็นวงๆ เหมือนที่เราเอามาเล่นกระโดดเชือกน้องตัง อ่า ก็คือร้อยร้อย แล้วมารัดอวัยวะเพศตนเอง เพื่อให้มันแข็งตัว
อืม
แล้วพอมันอ่อนตัวมันหลุดเข้าไปข้างใน
อ๋อ
รวมถึงเขาเรียกว่าขอบตาแพะ
อา ค่ะ
ขอบตาแพะก็เหมือนกันนะคะ มันก็จะเป็นเหมือนกำไลเนี่ย แล้วมีขนเป็นหนังนะคะ มีขนหลุดเข้าไป คือชบลีจะเจอสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เจอบ่อยนัก แต่ก็เจอนะคะ ก็มีถุงยางอนามัย มีขอบตาแพะ มีหนังสติ๊ก แล้วก็มีสำลี
อืม
เออ
สำลีเนี่ยเหรอคะ
ใช่ใช่
โอ้
สำลี สำลีเป็นก้อนเข้าไปจุกอยู่ข้างใน แล้วก็มีกลิ่นเหม็นเน่านะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราไม่รู้ว่า อ่า สำลีมันหลุดเข้าไปได้ยังไงนะคะ ดังนั้นประเด็นที่สองที่ทำให้เกิดกลิ่น
ค่ะ
กลิ่นเหม็นเน่าเยอะเลยก็คือมีของแปลกปลอมค้างข้างใน ที่ ทีนี้ขนมันเหม็นไหม?
มันจะเหม็นไหมคะคุณหมอ
โอ้ยชัญวลี ไม่เหม็น
ก็สันนิษ
ชัญวลีเคยตรวจภายในเจอคุณผู้หญิงอ่ะหลายคนมีขนเพชรอยู่ในช่องคลอด
อ๋อ อยู่ติดค้าง
ไม่มีกลิ่น อยู่ข้างในเลยค่ะและเราก็คิดว่าเกิดจากเพศสัมพันธ์ปรากฏเขาบอกว่าเขาไม่มีเพศสัมพันธ์นั่นคือขนตัวเองนั่นแหละ คือมันทำไงก็ไม่รู้หลุดเข้าไปรวมถึงคนที่มีเพศสัมพันธ์มีขนเพศติดอยู่เออไม่ค่อยมีกลิ่นพอเราตรวจภายในเจอเราก็ล้างออกไปนะคะอันที่สองเนี่ยบางคนเอาออกไม่ได้นะคะหรือคลำก็ไม่เจอเมื่อไหร่เรามีกลิ่นไปตรวจเลยค่ะว่ามันเป็นข้อหนึ่งข้อสองนะคะและยังมีข้อสามเนื้องอกหรือมดลูกอักเสบ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
อืม
มันไม่อยู่ในช่องคลอดนะคะเนื้องอกนี่อยู่ปากช่องคลอดมันเน่า นะคะอักเสบน่ามีกลิ่นเหมือนกันอีกอันนึงก็คือเป็นมดลูกอักเสบ
ค่ะ
ตกขาวมีกลิ่นเหมือนน้ำคาวปลาเหม็นเน่ามากเลยค่ะคือเมื่อไหร่มีกลิ่นเนี่ยไม่ปกติแล้วค่ะเพราะว่าเราจะรักษาตัวเองได้ลำบากนะคะควรพบแพทย์เลยนะคะเพื่อตรวจหาว่าเป็นอะไรนะคะแล้วก็รักษาให้หายนะคะเพราะการมีกลิ่นเนี่ย ไม่ปกติแน่นอนค่ะแล้วก็สัมพันธ์กับความรุนแรงของเชื้อ ยิ่งถ้ามีกลิ่นและมีไข้ด้วยน้ำต่าง
ค่ะ
โอ้อันนี้ก็จะมีมดลูกอักเสบนะคะซึ่งบางทีต้องนอนโรงพยาบาลให้ยาปฏิชีวนะเข้าทางเส้นเลือด
โอ้
หัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร
ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ